สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 23 ตุลาคมนะคะ อันนี้ขอเน้นไปที่คนมีคู่นะคะ พลังงานของคุณได้ The Sun พลังงานของเขาได้เป็น The Tower วันนี้เมย์มองว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ แต่จะเป็นเรื่องของส่วนตัวของแฟนคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหานะคะ น่าจะมีเรื่องแบบงานเข้านะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานโดยตรงเรื่องของเศรษฐกิจ หรือว่าเรื่องของสุขภาพก็ได้ หรือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนอื่นๆก็ได้นะคะ จะมีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้นแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็ตัวคุณเนี่ยเมย์มองว่าคุณมีความสุขดีนะคะ ในเรื่องส่วนตัวของคุณรวมถึงความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนด้วย แต่ว่าอาจจะมีความจำเป็นที่คุณเนี่ยจะต้องช่วยเหลือเขานะแฟนของคุณนะคะ หรือว่าคนรักนะไพ่ make the effort นะคะ แปลว่าจะต้องมีการเสียสละหรือว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการแสดงน้ำใจนะคะ ให้กับคู่ของคุณมีไพ่ trust ก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าเขาหายไปเขาเงียบไปเนี่ยคุณก็ต้องมีความไว้ใจเขาว่าเขาเนี่ยไปสะสางนะคะ ปัญหาส่วนตัวของเขานะ